หน้ามองหน้า
อืม ไปเลย
จับแน่นๆนะน้องสาว
แกล้งกันเหรอ
โอ้ย
ไปแล้ว อ่ะนั่นพอไหม
แน่นสุดขั้วหัวใจเลยล่ะ พร้อมนะ
พร้อม
เคยเข้าใจบ้างไหมเธอ คนอย่างฉันนั้นไม่มี อะไร อยู่ตัวคนเดียวเหงาก็ทนไป จน มีเธอมาจ้องตา เป็นคู่ปรับคนสำคัญ เป็นคนที่หัวใจฉัน ห่วงหา ไม่เคยมีใคร ได้เดินเข้ามา ในใจนี้มันมีเธอ
คุณเดี๋ยวผมเอง
แต่วันนี้ที่ฉัน
อ่ะ
ต้องลาจาก ฉันไม่อยากให้เธอ
ไหวนะ
ไปได้
ผิดหวัง
อย่าให้หกนะ
หน
เอ๊ะ
ทางไปไม่รู้
นี่อะไรเนี่ยคุณ
เมื่อไรจะเจออีก
แป้งอะ
อ๋อแป้ง
ครั้ง เลิกกันได้ไหม
ขอโทษครับ
อยากบอกว่ายังรักเธอ
แป้งอะ
หมดใจ
แป้งจริงๆด้วย
ที่มี ดีงามเหลือเกินที่หัวใจ
เดี๋ยวฉันให้ ดีนะไม่เตรียมมาเนี่ย
ไม่อยากให้เธอต้องรอในวันต้องไกล กลัวเธอเสียใจถ้าไม่เห็นกันรักคนที่ ดีกว่าฉัน เพราะรักเธอมา ก็ไม่อยากให้เธอผิดหวัง อยากบอกว่ายังรักเธอหมดใจที่มี ดีงามเหลือเกินที่หัวใจ ไม่อยากให้เธอต้องรอในวันต้องไกล กลัวเธอเสียใจถ้าไม่เห็นกัน รักคนที่ ดี กว่าฉัน
อ่า อ่า
ก็ไม่อยากให้เธอ
เอ้ยนี่นี่ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่แฟนกันเป็นแฟนกัน อืม อืมป้อนด้วยอ่ะ หวานจังเลย
ได้
ไม่ไอ้คำอีกคำนึงนะ
คำหนึ่ง
โอ้ อืม คุณ
มา
คุณมันเย็นมากเลยนะ
สมหน้า
เอ้ยคุณ คุณ คุณ
เข้ากันนั้นเลย วันนี้ สีตัดกัน นี่เป็นแซมๆไหม
ยังไม่หยุดอีกเนี่ยคุณ ขำอะไรแล้วยังไม่ออกไปอีก
เต็มหน้าเลย
เออ
โอ้โน